่เบิ่งพุ un> un> <sk <sk ่มผู้น่ะบักกระไลพุ่มดำเลื่อมไล่เทสไล่ว่ากินนมแล้วกอนอนนี่นะอามิลาอามิลาเอ้ยพุ่มบักกระไลหูกระบักงี่ใหญ่บ่งอาหารเม็ดลูกอ่อนนะอันนี้อ่ะกินกล้วยก่อนแต่แซบบันนี้เม่ดองเห็ดให้อ่าลูก ไผ่กินนี่นะเห็นท่านลูกเศร้ากินนี่นะมีขั่วอ่าขิงสะไก่เนาะแล้วก็มีแกงผักกาดตินมีใส่อ่าหมูห,หมูลาดเนาะติมหมูลาดกินขา้าวกินกล้วยก่อนบ,บ่มี่บรราเรื่องไทยเลยเนาะเรื่องไทยนี้ลืมไปเลยกินแซ่บเป็นบ่ล <laughs> ลึกแซ่บไล่ เรื่องอาหารการกินให้ลูกภนะไภเนาะเมดองพ่นจีจัดการในมืดเพิ่นกระสิทธ์ซาทางยูทูบเนาะแล้วก็หิ่ดให้ลูกกินไม่ดองเพ่นห็่ดกินเก่งเก่งหิดให้คนอาณาไม่ลูกออนกินแนละ้วเพิ่นกะมาหิ่ดให้พวกที่มาเฝ้าเนี่ยนะเนาะเมดองเดลูกสายเด้กินนะอาหารเซฟมือน,นี่ไม่ดองจัดการเรื่องอาหาร แต่ละอาหารเป็นไม่ดองลงมือเฮ็ดเองเหมือนเดิมหมูกดกแคแล้วก็มีแกงน้ำไม้เนาะ,ะแล้แซ่บเด้แกงน้ำไม้สุดๆเด้นี่แล้วก็มีซุปผักอย่างไม่ดองนี่ผักกาดกับมักรถัวซุปผักกาดกับมักรถัวอันนี้เป็นขวเครื่องขวพื้นบ้านขวบปูใส่น้ำมันขวบปูใส่น้ำมันเนาะแล้วก็มีอ,อ่ะสีอัวสีอัวกับปิ้งปลาปิ้งปลาปิ้งซีนน่ะกินเลยลูกไผ่กินก่อนแล้วเนาะ มามากินนํากันเซบเซฟเซบเซบเด้อข้าวเหนียวเด็กข้าวเหนียวข้าวเหนียวกันนะเซฟนะเซฟเค้าโยยบ่อันนี้นะเค้าโยยดินี่พ่อเคยเห็นเค้าโยยดินี่อันนี้เค้าโยยเด้อนี่แต่เซฟบ่นี่ยกินกินเซฟเซฟเนี่เค้าโยยเนาะมาเด้อมาเด้อกินเข้านํากันแม่ลูกอ่อนกินแล้วเนาะยังแก คนมาเฝ้าอแอากงน้ำไม้ใช่ผักอีแหะเนาะก็กินแกงน้ำไม้กันบางเรื่องม่โดนเจ็บๆน้ำไม้สุดๆเลยเมาเจมอันนายังมาหน่อยเนาะโอเคมากินน้ำกันอืมเป็นอะไรกินห้มเป็นอย่างนงเนาะว่คือผักขยงเนาะ แกงน่อไม้มันจะมีสามอย่างมีแกงใช่ปะพี่น้องมายามเลยคือไออีไปาจะเอาไปมดเลยได้เดยแก้วนี่นะงพบอกคือทางพออคือทังพอยังได้กินแหงะจากหน่อยกับเปียนเนาะเลยพี่น้องมายามเลยขอบใจ คูณเงิน okay. ค ah, <lar, I S 2> ูนซานเลยเงินคูนซานเด้อเอาเอานอนอยู่ในเงินในคำเด้อกองเงินกองเงินกับใจเด้อเด้อใหญ่ใหญ่เอามาให้น่ะเมท่าใยญ่เด้านี่นะของขวัญสือดอกเลยกอบกอบใจไล่ ยาก็ได้เป็น,น,นไม่เท่าก็ได้เป็นน่ะ